ทุกการกระทำมีผลสะท้อนกลับเสมอ นี่คือ 5 อย่างที่คนคิดร้ายกับผู้อื่น สุดท้ายแล้วต้องพ่ายแพ้ให้ ข้อ 1 ความจริง ต่อให้โกหกเก่งแค่ไหน ความจริงก็มีวิธีเดินออกมาหาแสง โดยไม่ต้องให้ใครช่วย ข้อ 2 เวลา ความดียิ่งนาน ยิ่งชัด ความชั่ว ยิ่งนาน ยิ่งเผยตัว ไม่มีใครหนีเวลาได้ ข้อ 3 กรรมในใจตัวเอง แม้ภายนอกจะยิ้ม แต่ข้างในร้อนเหมือนไฟ นี่คือโทษที่ตามทันทันที ข้อ 4 ใจของคนดี คนดีอาจเงียบ อาจถอย แต่ไม่ได้หมายความว่าแพ้ เขาเพียงแค่ไม่ยอมลดตัวลงไป ข้อ 5 ผลลัพธ์ของการกระทำ หว่านอะไรก็ได้อย่างนั้น นี่คือกฎธรรมชาติ ไม่มีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้น อย่ากลัวคนชั่ว จงรักษาความดี แล้วปล่อยให้กฎของชีวิตทำงานแทนเรา